สบายดีน้องละอ่าเฮ้ยยังบาดนี่เอาเหตยังองนี <ind> ่โอ้ยเราผู้สาวสับน้อยเอาเอาพบกันเซซี่วะบาดนี้เป็นไอ้กล้องน้องพี่น้องโอ้ยผู้สาวสับน้อยไอ้กล้องดิ้นยังองนี่ บอกเ้ยเนี่ยมันยังเจ้าดิบยังนี่สามสี่มากุ้งไก่มากกุ้งไเถอะเอาลงกันตาเท่าไรแบบนี้สวัสดีพ่อแม่พี่นอกเอฟซีเด้อสุขุกคน์นาสนามคุณบอลกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องาสาวบุญไล่ขคือเก่าคือนเออแล้วเมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามน้องสาในช่วงเวลายามแรงเนาะมาเบิ่งว่าทางน้องเพิ่นตื่นแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่า เมื่อเ้านี่เขามากับทั้งน้องเพิ่นกับรับดูเราพี่น้องทั้งเมเพิ่นบอกว่าน้องเพิ่นรับรายเนาะแต่ก็คือกระชิมาบอกทั้งเมเพื่อนว่าเราต้องเป็นห่วงเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นกินยาที่หมอว่างให้ก็คืออาการของน้องเพิ่นกะบอกคือกับน้องสาเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นกระเสอยบบอกคือกับน้องเต้าเนาะเพราะว่าอาการน้องเต้าโบนักซำน้องสาน้องสาอาการนักเพื่อนก็เลยวางยาให้ให้ เกี่ยวกับระบบประสาทเนอกกระเดให้อยากนอนเนาะเพราะว่ะนอนเพิ่นตากินยาหมอครบหนึ่งเดือนเนาะระบบประสาทเพป็นกระชิดีขึ้นตอนนี้เพิ่งแต่งยังนอนอยู่้ะพี่เนาะบายดีเด้อน้องษาบายดีทั้งแม่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ามย่ำแรงระเบ้อแม่แม่ไดแล้วโอ้ลุกขึ้นโอ้ลุกได้อีกเพิ่นกินข้าวแล้วบ่แม่ ตื่นจั๊กม่วงไหมตื่นจะรู้จุดอ่ะอืมปุ๊กบอคือตื่นเองตื่เองอ๋อนาะกะบอาบน้ำไหมเพื่อนเราบอกอาบน้เช้านั่งเล่นมันนะยาสแะผมดีเทียร์กับเ่นแมนแมนแมนเพราะแต่ว่าเพื่อนอาบมือละเทื่อเนาะซัมเน่กับเกี้ยงนี่แหละแกดีแล้วเนาะเอฟซีเพื่อนบอกว่าทั้งแม่ป้าต้องตุกอกตุกใจเด้อเพราะว่ามันเป็นยาแบบ เกีียวกับระบบประสาทแบบว่าเพิ่นกิน,นเลยเช็ดให้เพิ่นง่วงนอนเพราะว่ามาเช็ดให้เพิ่นแบบว่าประสาทของเพิ่อนอันดีขึ้นเนาะเพราะว่าพักผ่อนเต็มทีม่เพราะว่าน้องเพิ่งในอาการกะน่ากลัวนอน้องเต้าเนาะเพิ่นก็นเลยจัดยาให้ระว่งเนี่อเพิ่นยังดึงโทมพนน,นอนทางสาเเลยหนาวไปมาพี่ในนะั่งคอยนัง่งตั้งแต่เพิ่นตื่นมาเนี่ยเพิ่นกินนุ่มกินยังย่บ่อมเอเจ้าให้เพิ่นกินอีกด้วย มากินเหนเว้นเลยอ้อันมาให้มือเศ้านี่บ่อขนมกันแหละข้าวสารนมาินีกนชคดีโอไพมาน่ะซาบุตาโอ้าบุญตาอ๋อเปิมหาหน่ะเนาะอือเจังไดเนอากาศนี่เนาะแจกสีบาจังได้ดิ้ดิดิ้ดิด้ดอยู่นะยังมนทรับคับโยโดย จำนี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะเนาะเพราะว่ายังบ่ถึงอาทิตย์ยาที่เข้าไปหาหมอมากอะเนาะ้าวว่าน้อพค่นกินข่าวกินน้ำได้กับพัก่องน,น้อน,นลายกับก็บงซิดีว่ายูเมเพราะว่ามันกานําลังปั๊บเนาะยาค่นกินนงไฟมันกาลังปั๊บทับส่วนของคนที่แบบว่าแบบเกี่ยวกับเส้นประสาทิ่นั่นแหละปวยค่นกินตัวเล่นเนาะ<อ>ข่าวได้บ่ ต้มไข่เป็นอืมอ่านไข่มาชนกินไข่แล้วไข่แล้วจังมีโปรตีนเนาะสว่างสามด้วยกินแบบเดียวต้มมาบ่ดีแล้วแม่เพิ่งกินข้าวรายเพื่อช่ได้มีเืธอมีแห้งเนาะไข่ดีโดยขอบใจเด้อโดยจะละลายสภาพแข็งแห้งแม่ตื่นเลยดิจ้าสระผมหมัดผมอีกบ่แม่มัานหายโสดอ่ามังไม่จัดมา มาแม่เบิรบอลายจกแท้มาว่าผลงานงบเตื่นแม่แต่มาเจาะเป็นว่าทางนอกผลงานผลงานบเตอร์นะนะาเป็นจังได้นขัวเพื่อนแท่งงาแม่แม่ความตื่นวตรงไตฉันยังแบบยังอยากม่นยนะว่าสันกันเนาะ หลายมือพูดเองเนาะทีแล้วแล้วนาะข้างน้องควนพักผ่อนกินยาตอนนอาต่อแต่ว่ายาตอนแรกเนี่ท่านได้กินบ้างเขาแรงกับท่านได้กินเนาะกินแล้วอ๋ออีกจัาหน่อยก็เนาะให้อาหารมันย่อยก่อนเป็นจังไดเนาะปวดหัวเนาะหลับหมุนหมอนเนาะปวดปวดหัวบ่ารัวจังไดอย่าเนาะ ช่าจะติงไม่เชื่อเือตัวเองถ้าอีกจ่บอม้าอ่านกระหาเฉือตัวเองอุ่นนาวเลยจังหน่อยแจงแจงเนาะอยนาำมันไหมยาปดอกนาที่ผ่อดสบายใจเนาะเด็บ้า่ว่วนะไม่หาม อ๋อตัเองก็ควรอันนี้เป็นชิบูไห้เมย์ป่ะจ๊ะอืะอถ้าจริงเนาะทั้งเมย์ต้องเอาเสื้อมาหิดมาสั้นไว้เวลาคุณนอนทับกาแพงองีกย่างมันจังโบเจ็บเนาะเพราะว่ามันเป็นบล็อกมันกระชิชะซ่าแนา่เวลาคุณอิงลังอีกอย่าง,งมันจังโบเจ็บแนละ้วเนาะเมย์เอาเสื้อมาพิงไว้ จากนอหนอีิบ่น้องซาเด่ <c oughs> นแจงใดนอคือว่ารูปแต่หัวแรอเนาะคอยเอื้อยให้แม่นะเราเอื้อยกว่าอีกนะคอยหนักนะมึงเอือนตลาดนัดลงตลาดนัดบ่นั่งลงบ่ตลาดนัดนะอ,อันนี้ขึ้นบ่ตอนนี้โอ้แขึ้นสิเบ็ดนี่นะ ไม่ร่างบกติดช่วงเวาเวลากันมาเลยมีต่คนนิ่มเปนมาอะไรบ่หมอเนี่ยใช่น้อหมอเพิ่งมึงอาการนะเพิ่นจึงจัดยาให้น้องหลายกลัวน้องเต้าแล้วเนาะเพราะว่าอาการน้องเพิ่นกะสีนักกว่าน้องเต้านะเพราะว่าน้องเต้านี่อันแห้งเนาะสว่างแมนเป็นก็เลยจัดยาให้น้องซานี่หลายกลัวต่ก่อนเจ๊พยายามอะไรเนาะแมนใครเนี่ย ก็คือว่าสิคอยดีไป,ไ,ดไปเรื่อยๆเนาะก็ะคือกับเขาตั้งไข่เนาะตอนแรกๆก,ก็มีแต่ล่มก็ร่มแล้วก็คอยตั้งไปได้หัวจุ๊บหัวนเดียวกินไรบ้างน้องเมลีกนเบอกินซีเบิร์ตเพ็กแล้วมา,มาวนเมนื่อเช้าร์ในชาววังดีแล้วจ้จะยังแข่งแงไงไว้เนาะ <c oughs> ตั้งแต่เพิ่นตื่นนอนไม่ยังไม่ได้วบอกอยังจะข้ามบ่แม่ขัาดหัวเลยมีเหงาไปจักขันพี่สาวเพิ่นอ๋อยังแม่ก็ยังหาถิงกระโปรงกระเป่นปเงนุ่นนงนะขึง้นไปหาถ้งเพือนมูมี่เอนถิงกระโปรงกระโปรงเพิ่นนี่แบบได้แม่สั่นหรือเงาแจักแจ๊คฉันได้เหงาไม่เห็นนงเทืออ่าแต่ก่อนแต่เพิน่นก่อนที่เพิ่นสิเป็นนักนี่ แต่ก <ITA> ่อนก็น้ำมาเดื่งกระโปงกระโปงกับเบบกระโปงตัวอัมเตี้ยนนะน้ำพันนงกระโปงกับมี่ทุกองแม่กับหักเพิ่มมาเพิ่นเพิ่มมาเพิ่นบมมาแต่ก่อเพิ่นเคยนุ่งทั้งยูเสียมาให้เพิ่นทั้งลูกกะพ่อมี่อยู่กระโปงแต่ว่ามันเป็นกระโปงแบบกระโปงสั่นแต่กัมันโมเมนต์กระโปงแบบพูดดีเพียงนี่นะแม่ค่ะเพราะว่าน้องเพิ่นใส่ก็ยันใส่ยากแต่กะเอามาให้น้องเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นเพิ่นนุ่งเพิ่งเพิ่งเด็กเพื่อว่าเพิ่นดีเพิ่นเศร้าม กับโป่งขาบัดเลยหัวเขาลงหน่อยนึงเนาะแบบบริไดอกับบริคอยใส่บงกะลาอยู่แต่ว่ากระถิ่มไปน้ำพอบริไซนะพี่ยากระเถาไปน้ำแบบบริไซเนาะใส่กับมันบ่งามเหมือนกระถิ่มไปน้ำกระโปงกันคือสิมาอันเอามาหายน้องชาตัวยังอยู่หาโชคกระโปงตัวนี้ฉันนั่นกระโปงมูอไปเอาได้แล้วโป่งก้อนแซาตะกี้ถิ่มไปแต่ว่ามันถีดได้หาโชคตะเกือน เนาะโบไรหากระโปรงรวมๆให้น้องสาเพิ่นใส่เนาะเพิ่นจำยังได้เฮาก็เพื่อมาสิดีขึ้นนะแม่ขึ้นแบบว่าสิ่งที่เพิ่นต้องการเฮาหามาให้เพิ่นอ่ะเนาะเป็นลิปสติกบ่แต่งหน้าโบเพิ่นก็คืออันเพิ่นปวดหัวบ่แม่แบบนี้น่ะคือข้าบีบให้นี่บ่ได้บ่เนาะ อาาายนวด่งแม่แบบเขาเห็ดแบบนวดนวดนวดปีบหัวอย่างโบใบเมยปน้นนหนยนะบอือแค่ะนอนนวนอนนอน่่าแต่ว่านอนแจกนอนจมนอนเมย์เนาะใช่ไหมปื่อเื่ออาเวานอนาชอบใ โดยการที่ว่าน้องพิ่นท่านยาเนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าแบบว่าการที่น้องพิ่นรับนี่คือแบบว่าติดของยาเนะองาว่านอ้องเพื่นบริกินยารับไปธรรมศาสตร์กับรับก็รับที่ซื้อเนาะอันนี้แบบว่าย,ยาคือแบบยากำลังก่อ,บบอกนงานแต่นะป้าให้นั่งบนคืนก็ได้รับตาบรับจ่าผรับรับรับทั้งนางบรือวงใดที่เป็นรับขทางนางครึ่งบนรับถ้าป้าเจ๋แจ้งก็อยู่หัน มอลงนอนเลยักมุกัานนะอือนั่นแหละตลงนอนลงนอนกับเพื่อนชินอนหน่ยตั้งข้อจีงลงงนเลยก่อนนอแล้วจุกค่ะขยาได้ขึ้นกรนอนนแม่ลังณประสาทเพนแน่ะแม่ก็ว่ายาเพิ่นว่างยาแบบหมอเพิ่นว่างยาลังาประสาสเนาะก็เลยเห็นเห็ดง่วงนอนเนาะแม่เนาะปากตุตีนิบยิบิบ เวลาอากาศเมื่อคืนชมฝนจริงเป็นเป็นมาหนิโอคือแบบเส้นประสาทเนาะคือว่าแล้วก็เส้นประสาทมันขยับเนาะมันตีงเส้นบบเกตแบหัวไขอยู่เนาะตีงแต่ผมไม่ขึ้นระบบยังไม่ได้เห็นชมคือแต่ละมือตอนเศร้านี่เป็นลูกแต่เศร้าเป็นบ่แม่เศร้านี่ดูแต่พ่อแม่คือแบบยังมืดอยู่เวลาลูกนี่เชวนแม่ไปหันไปหนีเป็นบ่ มันไปหน้าอู้ว่ามย์ไปนะ้านะเนะดี๋ยวไปหน้าตหาเขียนบ่บอเขียนบ่เดีเ๋ยวไปไปแม่ไปชื่อขนมพ่นขืหาหพี่แค้นเปิดค่ะมันไต่ขามองนี่พิ่นสีปากสีวาวนเนาะคิดว่าสีปากาาก็ได้เนาะแต่พอก<อ>ินยาหมอกซีาหามื่อแบบบอหลายข้าเลยเนาะแม่เนาะเออหนึ่งเชิงน่านเมื่อจีมื่ฉันไม่ใช่ปากปากจะคือไปหาแม่ตอนนั้นเนาะ เอาขามาแน่โอ้ทั้งแม่ได้ยินคํานี่ก็ดีใจเนาะแต่ว่าทุกเมื่อนี่แบบตอนเศร้ามากรือว่าแต่ละมื้อนี่ประมาณสี่หาคำ่ำน,นอ้องสิงห์พูดว่าค่อยดีไปเรื่อยๆเนาะพอวายายเพิ่นกระหายแตงมากหายครบเดือนเนาะแต่ว่าหากกินจาสี่หามือ้อก็ถือว่าเหนน็นผลไหวอยู่โนโ้อามันสวยเฉ่งเียนะเป็นเป็นกะฟังเนาะ คล้ายกว่แต่เก่านะเพราะว,าว่าเวลาฮะว่าเอิ่นซื้ออีกอย่างนี้ภูจักเดียวมาแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยเนาะใรอยาเอิอนจังไดก็เอินอนเนาะเดียวเลยดิฮเอือนงอน่ตกอนนี่เอิอนมจะก้มนหนฮดเเริ่มผูมือแล้วเนาะเริ่มจำได้หลายๆอยา่างแล้วเนาะอีกจักหน่อยเพื่นกับคุ้มสตีเพื่อนได้นะะเนาะ นอนเบิดมือเนาะโอ้ยดีแล้วครับ่อนเต็มที่ยาตัวเล็กแ่นอนตัวองขึ้นเข่ากินน้ำผ้าพิ่นพาเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ้องไงพิ่นกินยาจังพานอนบัดนี้เนาะทุกมื้อนี่อ่ะเพิ่นกะยังเงียบส่บออยู่บ่แม่แมนหลังจากที่ว่ามาอยู่เฮือนบ่ถึงอาทิตย์เริ่มเกี้ยงแล้วเนาะแม่เนาะกับอานน้ำอ่านไนก็สะดวกสบายในตีนึ่งมื้อเลยนะ จ่อยแต่ก่อนนี่แต่ก่อนอยู่หน้านี่ดำจ้อยนะตอนนี้รู้สึก,กว่าขาวแล้วเสียอย่างเดียวเนะาะเสียร์เล็คุ้เนาะเล็บยาวหมดนะดูกระเช้เมื่อก่อนเด้อแม่เด้อเนาะกลับมาบอกทั้งแม่เพิ่นเพราะว่าบ่ให้เป็นห่วงเรื่องอาการของน้องที่ว่าน,นอ้องเพิ่นรับมาเนาะโดยเขาขอบใจเพืเ่อโดย,โดยขอให้น้องดีเศร้าไวๆเด้อเมื่อก่อนเด้นอน้องสาดเด้อก็พาเพื่นแข่งแห้สิไปคู่คาูดูแลโดยโดยตอนเป็น น,น,นาดเ้อนดําผนรวยของจดดโดยซาถูเนาอเอาบุญเราสินน้ากันเนาะแมเนอาะนอกเพิ่นเนาพินอกน้องเดียวก็ลุกนั่งเดียวกะล้มนอนนาะเพาวาทางนอกเพิ่นเริ่มมีอาการปวดหัวเนาะเพาว่าเมเพิ่นบอกว่าเวลาอาการของนอกเพิ่นจิกขึ้นอาการแบบโรคประสาทของเพิ่นกลับมาเพิ่นกระสีแบบ ทั้งปากหรือว่ามักจับหัวเจ้าของแล้วก็ปากเพิ่นกระตีงแบบสันน้นเนาะพี่เนาะทางน้องๆเพิ่นกระปาดดิบยางมวลชื่นเนาะตามภาษาเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะอดินเครือค่องดินควรกระปุ่มีหยังแล้วก็พี่น้องมีไม้มีจักอีหยังมีไม้มีก้อนดินก้อนแฮ่เนาะพี่น้อง หลินตามภาษาเด็กน้อยบ้านนอกเขาแต่กามีความสุขอีกแบบนเนาะของดินก็บ่ต้องว่าลูลาเนาะแต่กามีความสุขกโมเนาะพี่น้องหลายคนเลยเอาไวยังสักพู่ก็ยัง <c oughs> ปูถึอไหนปูจงโตปูผัดสไม่พันเดียวพันเงินขาดออามาพันงินหนึ่งขับเอาแม่ปูไปะมียมีเอาจับถุงมาเห็ดอย่างกั้นนะนี้เป็นเงินบ่อนี่ มีสองพันเอนั่นหรือพันหนึ่งผู้เสือดำนั่นเป็นแม่แม,ม่โป้บ่หนะคือเงินลายแท้ป้าเงินเป็นแม่เนะี่ยเนาะเงินเต็มกระเป๋าหัวอันนี้จะแม่ลูกทีมเพิ่นเนาะอยู่แบบใกุ้งไก่เพิ่นเนาะเนาะไม่ <c oughs> ได้จักพันแลน่หรือาาราพากันหนีบแม่จักพันแล้วเงินน่ะ มกันมเก็น่ะเอดยมทันได้เงินเนาะผุ้ต้ไปวันนีได้ออกไกโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคสาวบุญลก็ได้มาเยี่ยมยามทางน้องเ้านตอนคอยค่ำยาเล้งเนาะต่ว่าพิธาก็ต้องขอโทษขอไปที่ไสกุเพ่นเนอะสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวาสดีสบายดี